ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือนี่เลยเดิมๆทุกคลิปนะคะ ก็คือนี่ลงบาชินะคะ all in one ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของกันแดดอะไรเงี้ยนะแถมยังแทน base ได้ด้วยนะคะ คือลงตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องลง base อีกเลยนะคะ บางคนถ้าชอบความมันวาวมากๆเนี่ยก็สามารถลง BB ตามละ ขาวแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ดูวาวโกโก้แบบนี้พอมี ข่าวดีบอกสำหรับคนที่อยากกำลังหาของขวัญ ให้กับคุณแฟนหรือคุณเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือนี่บาชิเขามี โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือจะแพ็คนะคะ ให้เป็นของขวัญแบบนี้แล้วก็ส่งไปในกล่องพัสดุเนาะส่งไปให้กับคนที่ต้องการมอบของขวัญให้ในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ ก็จะมีข้างในก็จะมีทั้ง day cream night cream แล้วก็มีโฟมแถมให้ด้วยนะคะ โฟมล้างหน้าสูตรใสให้ทายว่าราคาเท่าไหร่500 บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบด่วนมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็สำหรับใครกำลังมองหาของขวัญวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะพอลงคอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตาดำแล้วก็รอยสิวเรียบร้อยนะคะแล้วก็ต่อมาเราก็มาลงแป้งฝุ่นนะคะ
แนะนำ
เหมือนเดิมค่ะแป้งฝุ่นนี้สีเกียว ค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือมาไฮไลท์กันนะคะ โดยใช้เหมือนเดิมค่ะ Etude นะคะไฮไลท์ Shading นะคะของ NYC ค่ะต่อมาก็คือขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ ก็คืออย่างแรกเราใช้ดินสอนะเพราะใช้เหมือนเดิมค่ะ Etude ในการเขียนโครงคิ้วสองข้างขึ้นมาก่อนให้ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะใช้แปรงกับแบบผงอะไรก็ได้นะคะ อันนี้พลอยใช้ของอะไรเนี่ย ยูสตาร์แม่ <laughs> อันนี้ยูสตาร์ได้มาฟรีนะคะ ตอนไปทำพริตตี้ก็คือสีน้ำตาลนะคะ แดงๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมเราออกน้ำตาลแดงนะคะ ค่ะแล้วพลอยก็ไปทำมาแล้วนะคะหนึ่งข้างนะคะ ก็คือจะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยคือเราก็ลงสีพื้นนะคะ ที่เปลือกตาก่อนก็ใช้ palette เดิมค่ะ In the Buff นะคะของ W7 นะคะ สีขาวมุกๆหน่อยลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะลงสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอะไรก็ได้ที่คุณมีเนาะแบบมี shimmer นิดหน่อยแล้วกันเนาะก็เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ลงไปที่หางตานะคะ วางตานะหางตาเลย แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะกรีดตากันนะคะ วันนี้พลอยใช้เป็นของ Missy แล้วกันนะ Maxi Black ตัวนี้เป็นดินสอนะคะ จะได้เขียนง่ายๆเร็วๆนะคะ แล้วก็เน้นเส้นวันนี้จะเน้นเส้นเล็กแล้วก็ หางยาวๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะ จะได้หางที่หางลงมาประมาณนี้นะ เส้นเล็กๆนะคะ ก็คือสังเกตว่าจะเขียนเส้นเล็กมาก นะคะ ในกล้องอาจจะดูใหญ่นะ จริงๆแล้วไม่ใหญ่เลยนะคะ เล็กมาก แล้วก็หลังจากนั้น เสร็จแล้วนะคะคือเราจะมาเขียน นะคะ inliner กันโดยใช้เหมยลินดานะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้พ่อจะมาเหลาให้ดูบางคนบอกว่าเหลาไม่ได้นะคะ มันก็เหลาได้ปกตินะคะ นี่เห็นปะก็เหลาได้นะคะ เป็นพลาสติกแต่มันเหลาได้นะโอเค ก็ดึงหางดึงตาขึ้นมาค่ะก็เขียนค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปดัดขนตามเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะติดขนตาของนี่ดาราแลชนะคะ เป็นรุ่น รุ่นไหนไม่รู้อะนะคะแต่เป็นประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณนะคะทางด้านของ ดาราแลชนะคะ ที่ส่งขนตาปลอมมาให้ใช้นะคะ ชอบมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปติดกัน ค่ะเขียนขอบตาล่างนะคะ ก็ใช้เหมือนลินดาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือดึงตาลงมาอย่างนี้แล้วก็วาดลงมาเลยค่ะ นะคะก็จะได้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตาของเราเดี๋ยวค่ะแล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะพลอยก็ใช้นี่เลยนะคะ Etude House ตัวนี้นะคะ สีนี้ ค่ะชมพูชมพูนะคะชมพู แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยทาให้ดูครึ่งนึงก่อนเห็นปะ สีปากวันนี้นะคะจะเป็นสีที่ ทุกคนอาจจะไม่ ใช้คำว่าไม่เคยเห็นพลอยแต่งที่ไหนมาก่อนเลยดีกว่านะคะก็คือสีนี้เลยนะคะ เป็นของ W7 นะคะ ชื่อสีอะไรไม่รู้แต่ว่าสวยมากนะคะ สีเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพลอยจะลอง นะคะ สีนี้เลยแดงแดงเลือดนกนะ ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาลิปสติกสีแดงเนี่ยควรจะใช้แปรงนะคะ มันจะดีที่สุดนะ เป็นแบบว่าเรียกว่าไงดีอะ คือเรียกเป็นวาเลนไทน์แซ่บๆแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วที่พลอยปัดแก้มไม่ค่อยแดงมากเนี่ย เพราะว่าเราจะเน้นไปที่ปากแล้วก็ ตาที่วิงวิงพราวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย พอได้ลิปสติกสีมาใหม่แล้วด้วยความที่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำลุคไหน ก็ลุคนี้น่าจะเป็น work สุดนะคะ ก็คือได้ทั้งตรุษจีนด้วย แล้วก็ได้ทั้งวาเลนไทน์ด้วย ก็คือลุคนี้ได้ใช้หมดนะคะ หรือใครจะไป adapt ใช้ปากสีอื่นก็ได้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ดูใกล้ๆแล้วกัน เย้ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ลุคนะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะ แล้วก็ต้อนรับตรุษจีนด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าเดือนนี้ก็มีทั้งวันแห่งความรักแล้วก็วันตรุษจีน เพราะฉะนั้นพลอยก็ ฝากลุคนี้ไว้ด้วย แล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ โอเค <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันเลยว่าเป็นไง การทำผมแอ๊บแบ๊วนะคะทั้งที่อายุไม่ได้แล้วนะคะ ก็ ชอบก็ <laughs> กดไลค์กดแชร์พลอยด้วยนะ บ๊ายบาย